สวัสดีครับ จัดส่งถังปุ๋ยสแตนเลส1ใบครับ ให้กับพี่ประยูน อันนี้เป็นถังรุ่นใหม่แล้วนะครับ แอดมินเข้ามารีวิวไม่ทันนะครับ พี่ๆพนักงานเขาจัดห่อให้เรียบร้อยนะครับ สั่งซื้อเมื่อเช้าจัดส่งช่วงบ่ายเลยนะครับ รวดเร็วทันใจ ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ ถังปุ๋ยสแตนเลส JCT รุ่นใหม่ออกมานะครับ จะรีวิวให้ชมนะครับ พี่ๆเกษตรกรก็อดใจรอนะครับ คุณภาพระดับส่งออกครับ JCT ชื่อนี้มั่นใจได้ครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมารีวิวให้ชมนะครับ ว่ารุ่นใหม่ของเรานั้นเป็นยังไง ยินดีกับพี่ประยูนครับ อุดรธานีได้ถังปุ๋ย JCT ไว้ใช้งานก่อนใครเพื่อนนะครับ ขอบคุณครับ